สบายดี พ่อแม่พี่น้อง หมู่ผู้ทั้งหลาย เอ่อที่ได้มา ชม วิดีโอในคลิปนี้เนาะ คือว่าเมื่อนี้ทั้งฟาร์มของเฮา เอ่อ ได้เฮ็ด ห้องระบายน้ำใหม่เนาะของฝายเก็บน้ำ ของพวกเฮาปัจจุบันนี่เพราะว่าสภาพ ฝายเก็บน้ำของพวกเฮา ขึ้นสูงหลายปัจจุบันในน้ำฝนตกสี่ห้ามื้อบ้านนี่เนาะจากคลิปเมื่อก่อนพวกเฮาถ่ายมาให้เบิ่งกันเนาะยังแห้งอยู่ แต่มาสองสามมื้อมานี่ถือว่าระดับน้ำเฮาขึ้นสูงเอ่อเพื่อรักษาคันบ่อยากให้คันขาดพวกเฮาก็ จำเป็นเนาะ จำเป็นได้เฮ็ดคันใหม่เนาะเออเฮ็ดห้องระบายน้ำใหม่ เออ เพราะว่าห้องเก่านี่เนาะที่ว่าที่ว่าเฮาเฮ็ดแต่เบื้องต้นเนาะแต่เดือนสามมานี่เนาะ เออที่ว่าเฮาเฮ็ดคันพายมานี่เนาะ มันสูงเนาะ สูงสูงแห้งเลยเนาะเพื่อน้ำสิออกได้ทั้งนี้นะถือว่ายังอีก สี่ห้าสิบเซนหรือว่า กว่านั่นอีกเนาะโดยสายตาประมาณสูงประมาณหกสิบคุณมาจาก เออน้ำจังสีไหลออกทางนี้ได้เนาะ ฉะนั้นนะ ยันคันเฮานี่แหละเก็บ มันสิบ่อยู่น้ำเนาะเพอเป็นคันหากะเฮ็ดใหม่เนาะเออ เฮ็ดใหม่เฮ็ดในปีนี้เนาะวางเดือนท้ายเดือนสามนี่เนาะ แต่มันสิบ่เก็บน้ำบ่ได้หลายอย่ามันบ่อยู่อย่ามันขาดเนาะ มื้อนี้จะเป็นได้ให้ทีมงานบ้านโคกสะอาดเนาะเป็นใหญ่น้อยเพิ่นมา เฮ็ดให้เนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดห้องระบายน้ำใหม่เออ บ่เอาออกแล้วทางนี้นะที่ว่ารถจกคนจกมานี่เนาะเมื่อก่อนก็ว่าที่จกลงเลิกๆกันเลยเนาะนี่นะ ผัดมีหินดานเนาะเออรถจกบ่สามารถจกได้ ตั้งแต่ที่ได้เป็นห้องระบายน้ำได้เลยเนาะแต่ว่ามันจกลงบ่ได้เลยบ่ได้จกเนาะเพิ่นก็พาไปเวียกแน่เป็นงานที่กำกับในเพิ่น งานซ้ำเพิ่นเพิ่นเลยบ่เฮ็ดเนาะ เออมามื้อนี้ เฮาก็ได้เฮ็ดสืบต่อเฮ็ดเนาะ เพราะว่ายันขั้นขาดเนาะเออ เอารถปอนมาเทยเอาเนาะ ปรับ ขั้น ปรับห้องระบายน้ำใหม่ตั้งเสริมขั้นขึ้นเติมเนาะขั้นบางส่วนเดี๋ยวฝนตกมาได้ สามสี่ห้าก็ได้เจือนเนาะเพราะว่ามันบ่มีหญ้าเนาะมันก็ได้เจือนลงเนาะคันมันเนาะ ฉะนั้นเขาจะได้เฮ็ด ห้องใหม่เนาะเฮ็ดคลองใหม่ เออ เออไปทำการเนาะเพิ่นสิเฮ็ดได้ทำได้เนาะเพราะว่าสภาพดินก็ล่มแห้งเนาะปัจจุบันนี้เนาะ เพิ่นก็ได้ปรับลงเลิกๆเนาะเพื่อ เป็นห้องระบายน้ำเนาะ ปีนี้คาดการณ์ว่าสิบ่เอาไว้น้ำไปหลายเนาะเพราะว่าคันเฮามันบ่ได้แข็งแห้งเนาะคันยัง บวมยังขนาดอยู่เนาะมีการซึมของน้ำอยู่เลยพอสิบ่เอาน้ำไปหลาย ฉะนั้นก็สิปล่อยให้ระบาย ออกเลยเนาะสิบ่เอาขึ้นสูงเนาะปีนี้เนาะ เอ่อคาดว่าคันเฮาแน่นนั้นเฮาหนาปีหน้าเนาะ เอ่อปีหน้าปีในไปเบิ่งสภาพของคัน เออเฮาจังสิ เอาน้ำขึ้นสูงกว่านี้เนาะแต่ปีนี้ อยาก ว่าอยากเพียงให้มันเพียงพอสำนี้เนาะ เออ เฮาจะเอาออกมาทางนี้เนาะ เออเฮาได้ตัดหัวเฮาเลยเนาะปัจจุบันนี้เนาะเออ มันไหลออกข้างนี้เนาะ เออ เอาไปเบิ่งสภาพคันนำกันเนาะ ที่ว่าทางนี้เนาะมันเป็นแนวใดน่ะเนาะ อ่า ดินก็อยากมื่นอยากกระนั้นแน่น้อยหนึ่งเนาะ เออ เมื่อก่อนก็เอารถเนาะขึ้นถอกเนาะเมื่อก่อนเนาะอยู่ในนี่เนาะ เออเอารถสิบล้อใส่ ดินแล้วเราขึ้นมาถอกอยู่เทิงเนาะ ปัจจุบันนี้เขาได้ปรับใหม่ จักทีได้บ่นะไดเนาะเป็นห้องแบบนี้มันต้องได้ เคลียร์ถมใหม่ขึ้นใหม่เป็นห้องเนาะเพราะว่าก็เป็นหับเป็นห้องแบบนี้จะเป็นบอลให้น้ำไหลและเสาะเห็นให้น้ำ คันเขาจะขาดเจือนตืมเนาะ อ่าทางหลวงพ่อเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อได้มื้อเนาะงานเพิ่นเออ ใกล้แล้วใกล้ได้ระดับเลยเนาะ เออพวกเราจะเก็บน้ำที่เอาจะทำนี่แหละเนาะปีนี้เนาะ ที่บ่เอาขึ้นสูงเนาะ เพราะว่าขึ้นสูงก็คันเฮาบ่ทันรับประกัน ปีสิมาเฮาจังสิเอาขึ้นกว่านี้เนาะเออ เพราะว่าปีนี้ก็ว่า ขนาดว่าเอาซ้ำนี่เนาะน้ำก็หลายแหละ อ่า เพราะว่าคันมันก็เจือนหลายเนาะโอ้ อ่า โอ้ ที่เดานายหยามาวานใส่อีกแล้วทางนี้ก็ได้ เพื่ออยากให้มีหญ้ามียกเนาะแถวนี้เขาปลูกเครื่องปลูกก็ไปหลาย หาไทยหญ้าเขาตื่มเลย อ่า นี่สภาพคันเขาเนาะ อ่า มีการเสาะเจือนหลายอย่างว่าจะ ให้รถฟอร์ดเพิ่นเทดินมาถมทางนี้เนาะอ่า เพราะมันเจือนลงมาเมื่อก่อนเนาะ อ่า แต่ว่าสภาพหนาคันเฮาเนาะหนาคันพายเฮา น้ำก็ยังอีกประมาณ ขาดกาวประมาณเมตรปลายเนาะ เมตรปลายสองเกือบหอดสองเมตรเนาะ ยังอยู่ถึงหนาคันเฮาพูด น้ำภายในพายเฮาก็เนาะ เอ่อ หลายเนาะแต่ว่าปล่อยปลาก็ หลายทงอยู่ดอกแต่ว่าถามว่าเทียบใส่น้องเนี่ยห้อย อยากว่าปล่อยน้อยแล้วจะปล่อยลงไปก็ได้มา หลายพันโตเติบปล่อยลงเนาะ อืม เอามีหยัง บ่คักบ่แน่เนาะ เอฟ ซี เฮาถ้า มีอยากแนะนำแนวใดก็ คอมเมนต์มาได้เนาะ เออ พวกเฮาก็สิเฮ็ดเนาะ เออ แต่ตอนนี้เฮาก็เร่งหลายแล้วเนาะฝนตกมันตกตลอดเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็ย้านคันเฮานี่แหละเนาะ เพราะว่าถ้ามันขาดไปแล้วนี่ก็โอ้ย มันเหนื่อยมันโตได้เท่าได้แล้วแล้วนี่เนาะบ่สามารถที่ ฟื้นฟูขึ้นมาอีกได้คันเฮาบ่รักษาไว้เนาะ เสียหน่อยดีกว่าเสียหลายเออ จำเป็นแล้วมื้อนี้เนาะ เอารถเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ อืม แล้วสภาพโดยรวมของฟาร์มของพวกเฮาก็ได้เออ ฝายเก็บน้ำเฮาก็ขึ้นท่วมที่เนาะต้นไม้ต้นตอกบ่เคยท่วมก็ท่วมหมดแหละแถวนะ เออ ดอนแถวนี้ก็ท่วมเนาะต้นไม้แดงน้อยก็คือว่าเสียเป็นเสาเลยแหละเบิ่งคักแล้วนี่ พออยู่ต่อไปก็สิบ่รอดแล้วแหละน้ำท่วม <laughs> อ่า สภาพของคันเฮากับทางนี้เนาะที่ว่าเฮาว่าได้เห็น หญ้าเฮากำลังเกิดโอ้ได้เคยถมมาแล้วท่าน เออแต่ก็จำเป็นเนาะ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดแหละเนาะ อืมอืม ภาพคันพายเฮากันนะ แนวนี้เนาะ มีบางส่วนก็ซึมออกข้างนอกเนาะ อ่า พอผายเฮาก็บ่ทันได้แน่เนาะมันก็จะซึมออกมีบางส่วนก็ซึมออกต้องไกลๆพุ่นเนาะอยู่แจไม้เงาไม้ทั้งพุ่นเนาะ อ่าพอเฮาจะซูมให้เบิ่งเนาะ มีน้ำไหลออกมาทางนั้นโอ้ อ่า แต่ว่าเนาะ ทางนี้ก็จะเสริมขึ้นอีกเนาะทางนี้เนาะเพราะว่ามันจะต่ำกว่าทางนั้นหลายจะได้เสริมเนาะที่ดูดินทั้งโพ้นเนาะมาใส่เติมไว้นี่เนาะเสริม เพราะว่าทางนี้มันก็ต่ำเนาะ ทางนี้เป็นดินทรายเนาะที่ว่าที่บ่เฮ็ดระบายออกทางนี้ก็ย้อนว่าเป็นดินทรายเพราะว่าคันเฮาออกทางนี้แล้วมันจะเสาะเจือนหลายเนาะก็เลยบ่เอาออกเนาะ เลยไปออกด้านที่เห็นหันเนาะ ทางนี้ถือว่า ยังสิได้เถยขึ้นสูงอีกเนาะเพราะว่ารักษาคันบ่อยากให้มันอันนั้นยังเจือนนี่ เนาะแต่ว่ายัง เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็อยากได้น้ำให้หลายๆกว่านี้อยู่แต่ว่ามัน เห็นได้แหละคันเฮากับ มันยังบ่ทันรับประกันเทื่อ ปีสิมาจังสิเอาขึ้นสูงกว่านี้เนาะให้คันเฮารับประกันก่อนให้มันได้มาตรฐานให้มันแน่นเนาะ เออปีนี้เพิ่นยังบ่ทันได้แน่นเนาะเพราะว่าหากเฮ็ดคันใหม่ๆ เออมั่งคันพายเก่าไปใส่เฮ็ดคันพายใหม่เนาะ แล้วก็มันบ่ทันได้แน่นเนาะ น้ำผัดน้ำมาหลายน้ำหลายบ่อนมาโฮมบ่อนเดียว เออบ่แม่นว่าสิมีแต่น้ำมันฝนตกลงมาในเขตนี้เนาะมันไหลมาแต่ทางไกลๆพุ่นเนาะเออ กินเนื้อที่ขึ้นไปหลายเติบ เบิ่งเลย ตัวน้องเองว่า ถ้าว่า อันนั้นก็ว่าส่งเพื่อได้เนาะ แต่ว่า <laughs> ได้ก็เบิ่งไปนำกันเนาะเออ ปีสิมายามแล้งสิเก็บน้ำอยู่ชำใดเนาะเออผมว่า เฮากระจก บ่ได้หลายเนาะจกแต่บริเวณนั่นที่ว่าเฮาเฮ็ด คันนั่นเนาะเออ ปูนแต่ขาวจกนี่แม่นทั้งต้นเสื้อพุ่นเนาะเห็นเนาะต้นอยู่กลางน้ำพุ่นเนาะ เฮาจกกับพุ่นแล้วนี่จกมาจนฮอดพี่แต่พุ่นเฮาบ่ได้จกแต่ว่าน้ำมันก็ขึ้นท่วมเนาะมันเป็นต่ำ ลุ่มต่ำเนาะ เออน้ำเฮานี่ก็ไหว ประมาณ สามสี่ วาเนาะบริเวณที่ถ่ายเห็นนี่เนาะ เลิกหลาย <laughs> การสิหาอยู่หาปลาอะไรคือสิบ่ได้เลยแหละ เออ เอา ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอ่อ ในช่องน้องม้อนม้อนเด้อมีหยังก็ได้ช่วยติดตามช่วยชมช่วยเชียร์นำกันเนาะมีความคิดความเห็นนำกันเด้อขอบจบขอจบขอขอบใจเนาะ